สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูลูกชิ้นทอดงานวัดกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี ลูกชิ้นเสียบไม้ ผงปรุงรส พริกไทยป่น สีผสมอาหารสีส้ม แป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะมาใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ เราจะเหลือไว้นิดหน่อยนะคะ เอาไว้คลุกกับ ลูกชิ้นของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ นี่นะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ พริกไทยป่นลงไปค่ะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่สีผสมอาหารสีส้มลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ พอผสมแป้งเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะ ไป เทแป้งข้าวเจ้าใส่ในลูกชิ้นกันก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาโรยแป้งข้าวเจ้าใส่กันค่ะ แล้วเราก็คลุกให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปชุบแป้งของเรากันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอาลูกชิ้นที่คลุกแป้งแล้วนะคะ มาใส่ในแป้งที่เราผสมไว้ค่ะ นี่นะคะ พอเราคลุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาลูกชิ้นของเรามาทอดกันค่ะ เราก็จะทำ แบบนี้จนครบทุกไม้นะคะ นี่นะคะ พอทอดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ พอจัดจานออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ